พระมหาโมคคัลลานะพอพระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้ไปเอาง้วนดินก็ยังไม่ลดลดละความตั้งใจ คือเห็นสภาพ สหธรรมิกแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ขบฉันภัตตาหารที่ดีขึ้น พระมหาโมคคัลลานะก็บอกว่าขอประทานพระวโรกาส ขอภิกษุสงฆ์ทั้งหมดพึงไปบิณฑบาตในอุตรกุรุทวีปพระพุทธเจ้าค่ะ อุตรกุรุทวีปก็คือในอีกโลกหนึ่งนะที่เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆว่าว่าอุตรกุรุทวีปนั้นเขาจะมีผิวพรรณวรรณะผ่องใสละเอียดกว่าพวกเรา ท่านบอกว่าผมมนุษย์เนี่ยผมพวกเราเนี่ยถ้าเป็นผมของชาวอุตรกุรุทวีปเอาไปผ่าซีกได้แปดนะ ละเอียดกว่าเราแปดเท่าตัวนะ ผิวเขาจะละเอียดมากไม่ถึงขนาดว่าเป็นเทวดาแต่ก็ ละเอียดกว่ามนุษย์ไปแปดเท่าเฉพาะผมเลยนะแล้วก็ผิวพรรณวรรณะเขาจะ สวยสดงดงาม เรามีวิถีชีวิตการเป็นอยู่ที่ แตกต่างจากโลกมนุษย์ของเรา คือเวลาเขา <coughs> แยกกัน มีมีครอบครัวเนี่ย ก็เหมือนว่าแยกหญิงแยกชายนะพอลูกเกิดมา ใครเดินไปเห็นเด็กนอนอยู่ก็เอานิ้วมือแย่ปากอธิษฐานขอมีน้ำนมน้ำนมออกมาเลยนะ <laughs> เลี้ยงได้ทุกคนพอโตขึ้นมาก็ไปอยู่กับหญิงกับชายพอถึงคราวที่จะมีครอบครัวก็ไปมีครอบครัวแล้วก็แยกกันอย่างเงี้ยมันก็มีเราลองไปอ่านดูก็จะมี การดำรงชีวิตแต่หลายๆคนหลายๆท่านก็บอกเอ๊ะทำไม วิวัฒนาการโลกปัจจุบันยิงไปถึงดาวอังคารแล้วทำไมยังไม่เห็นอีก มันอยู่ขนาดไหนอยู่ตรงมุมไหนอะไรยังไง อย่าลืมว่าแท้จริงแล้วมันมี ท่านใช้คำว่า มันมีธาตุปิดธาตุบังนะ มันไม่ใช่จะเห็นกันง่ายๆมันก็จะมีสิ่งที่ปกปิดเอาไว้อยู่ นะเขาก็ไม่ให้มนุษย์ได้ติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายหรอก นะ มันมีรายละเอียดอะไรปลีกย่อยอยู่เยอะ ขนาดว่าไม่ต้องไปถึงขนาดนู้นหรอกแค่เครื่องบินมันหายไปทั้งลำนึงเนี่ยยังตามหากันไม่เจอเลยเนาะ เครื่องบินอะไรนะที่มาเลเซียมั้ง ดูดิตั้งหลายปีแล้วนะไม่รู้เป็นตายร้ายดีกันยังไงมันหายไปยังไม่ตามกันไม่เจอเลยเห็นไหม แหมอย่าว่าแต่ว่าไปเจอไอ้พวก มนุษย์ต่างดาวอะไรเลย ที่พากันไปถึงดาวจันทร์ดาวอังคารเนี่ยมันก็แค่ยิบยิบย่อยๆประมาณนั้นแหละ มันยังไม่ใช่ที่จะไปเห็นไปรู้ไปเห็นถ้าจะไปรู้ไปเห็นอย่างนั้นนะมันก็ต้อง ไปด้วยญาณทัศนะด้วย กำลังของสมาธิสมาบัติอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่าพระมหาโมคคัลลานะนั้นเห็น แล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการกินอาหารหยาบ กินอาหารหยาบคล้ายมนุษย์เรานี่แหละ ท่านก็อยากจะพาพระภิกษุเนี่ยไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีป ก็ไปขอพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าก็ภิกษุผู้ไม่มีฤทธิ์เล่าเธอจะทำอย่างไรแก่ภิกษุเหล่านั้น คือพระมหาโมคคัลลานะก็ไปได้ แล้วภิกษุอื่นๆเราทำยังไงท่านที่ไม่มีฤทธิ์อ่ะส่วนที่องค์ที่ท่านมีฤทธิ์ก็ไปได้ไง มหาโมคคัลลานะก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าจะทำให้ภิกษุทั้งหมดไปได้พระพุทธเจ้าค่ะ คือ ในอรรถกถาก็ขยายว่าพระมหาโมคคัลลานะท่านจะใช้ฤทธิ์เนี่ย เหมือนเป็นการทำสะพานจากโลกเราไปเลยนะ ปุ๊บพอเดินสุดสะพานปุ๊บก็ถึงอุตรกุรุทวีปเลย ย่อแผ่นดินนะเป็นวิชาคล้ายๆวิชาย่อแผ่นดินย่อทวีปพอก้าวปุ๊บถึงเลย บิณฑบาตเสร็จก็พากันกลับ แต่พระพุทธเจ้าก็รู้ว่า ลูกนี่ทำได้ก็คือให้พระมหาโมคคัลลานะได้กล่าวถึงคุณคุณวิเศษของท่านเองประกาศคุณวิเศษของท่านเองรู้ว่าทำได้ แต่ก็รู้ว่านี่มันเป็น วิบากกรรมเก่า แล้วก็มันมีเรื่องของวิบากมารเข้ามาผสมด้วย พระองค์ก็ตรัสห้ามว่าอย่าเลยโมคคัลลานะการที่ภิกษุทั้งหมดไปบิณฑบาตถึงอุตรกุรุทวีปเธออย่าพึงพอใจเลย ก็ตรัสห้ามพระมหาโมคคัลลานะไม่ให้กระทำเช่นนั้นอีก